วันนี้ทำบ้านหลานนะครับ บ้านผมไม่ได้ทำเพราะว่า ประตูติดเสร็จแล้วเมื่อวานนะครับ ประตูหน้าบ้าน เสร็จแล้ว ประตูหลังบ้านก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ประตูหลังบ้านนะครับ ประตูในห้องก็เสร็จแล้วครับ นี่ครับ ห้องนอนครับเสร็จแล้ว หลังบ้านติดเสร็จแล้วเมื่อวานครับ3 บานเดี๋ยวต้องทาสีใหม่นะครับ8:10 น.ครับเรามาดูเช็คระบบน้ำเดี๋ยวจะกลับกทมนะครับที่สวนหลังเขาของเรา เดี๋ยววันนี้ กลับกทมครับ มาดูสวนนะครับต่อเช้าเลย แต่จะไปนะครับเพิ่งกินข้าวมาจากบ้านมหาโลกบ้านพี่สาว เมื่อกี้เรา โดนตรวจเช็คดูนะครับ เจอแล้วครับน้อยหน่า หนึ่งลูก ลูกเท่าลูกมะนาวแล้ว ลูกมะนาวลูกใหญ่หน่อยนะครับนี่ต้นนี้ครับ ต้นนี้ครับเรามาดูกัน ต้นสุดท้ายเลยครับนี่ แล้วเราก็ทำการ เลาะใบ ออกนะนี่ใบที่มันเป็นเชื้อราเชื้อรานะครับ นี่ครับเท่าไข่ไก่ได้ครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวต้องห่อถุงไว้นะครับ ไม่ได้เสร็จกระลอก โอเคยังเป็นเนี่ยเชื้อราอยู่เลย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมา พุธพฤหัสเนี่ยจะมานะครับ จะมาฉีดยาตอนเย็นนะครับไล่ พวกเพี้ยพวกนี้ออกไปนะครับ มีลูกเดียวครับต้นนี้ โอเคครับไม่นาน ครับส่วนหลังขาวครับ กล้วยก็มีเหลือ3 เครือครับ เมื่อวานตัดไปเครือแล้ว น้ำทุกจุดไหลสบายสบายนะครับไหลดีครับ สปริงเกอร์ ตั้งรถเป็นเวลานะครับตอนตัดไปนะครับที่สุกคาเครือนะครับ กล้วยน้ำว้า ยังไม่มีเลยครับ ยังไม่มีลูกอีกสักเครือเลยครับ1 2 3 4 5ต้นเนี่ยครับ แต่3ต้นนั้น3กอนั้นนะครับ มีอย่างละเครืออยู่นะครับ เดี๋ยวคงจะออกนะครับ เดี๋ยวคงจะออก พอเพิ่งตัดไปเมื่อวานก่อนนะครับเครือหนึ่ง ส่วนห้องหลานนะครับทำห้องเก็บของ ไว้หลังบ้านด้วยนะครับ ห้องเก็บของหนึ่งห้องห้องใหญ่อยู่ แล้วก็มีที่จอดรถนะครับฝั่งนู้น ยังไม่เสร็จครับใกล้แล้ว ไม่เกินสิ้นเดือนนี่แหละครับ ทั้งสองหลังนะครับทำพร้อมกัน ทำหลังนั้นทีหนึ่งหลังนี้ทีหนึ่งนะครับสลับกันไป เพื่อให้เสร็จพร้อมกันนะครับ โอเค กลับกทมแล้วครับ ยังไม่กลับครับเดี๋ยวจะไปซื้อปลาก่อนนะครับตลาดปลา ที่อ่างทองนะครับ ทรัพย์ทวีนะครับปลาช่อนปลาสลิด ปลาเค็มนะครับเอาไปตากแดดแดดเดียวได้ โอเคครับไปอ่างทองครับ จากบ้านผมไปเนี่ยอ่างทองประมาณไม่ถึง50กิโลนะครับ40กว่าโลนะแน่นอนครับ ออกจากบ้านมา 8:30 นนะครับ มาถึงนี่ 9:15 น45 นาทีครับอ่างทอง30กว่าโลนะครับ เมื่อกี้ดูตามป้ายเขาแล้ว มาถึงเลยครับจากที่ผมมาจากส่วนหลังเขา ไม่ถึง40โล โอเคครับตลาดปลา9 โมงกว่าปลาจะเยอะไหม เรามาดูกันครับ เดินตรงไปเลยนะครับ จอดรถตรงป้ายทรัพย์ทวีนะครับ อ่างทองตลาดปลา เดินตรงไปครับเดี๋ยวจะเจอซอยหนึ่ง ปลาเยอะมาก เรามาดูกันครับว่าจะเอาปลาอะไรดี นะตลาด มีถังเก็บปลากันเต็มไปหมดครับ มีที่ให้ออกซิเจนปลาด้วยนะ ไม่รู้ปลาหรือกุ้ง เนี่ยสงสัยปลาครับ เรามาดูซอยที่ผมเคยมาซื้อเนี่ยเข้าไปในตลาดนี้ เป็นตลาดดูด้วยนะครับ นะมีเยอะนะครับนะ ตลาดใหญ่มากข้างในนู้นก็มี แต่เรามาซื้อซอยแรกเนี่ย โอเคครับดูปลา ปลาหลดก็มีนะ ไม่รู้ตัวเท่าไหร่โลเท่าไหร่ โอเคครับ เต็มหมดเลยครับแม่ค้าสองฝากทาง นี่ครับปลาเยอะอยู่นะ ช่วงนี้ เรามาดูกันนะครับ60 บาท ปลาช่อนนะ65 บาทครับตัวเล็ก60 บาทก็ใหญ่หน่อย65 บาทก็มี โอ้โหมีปลาหลายอย่างครับเดี๋ยวจะไปซื้อสัก 2-3 อย่าง ปลานิล55ปลานิลทำแล้วนะ45ปลาสวายนะครับ เดี๋ยวเอาปลาสวายไปกินบ้างแล้ว ดูกันก่อนนะครับ35ปลาบด มีลงปลาร้าด้วยนะ 55 บาทปลาอะไร พุงปลาทับทิมมั้ง 55 บาท ใส่ถุงก็มีนะครับเยอะแยะเลย นี่ครับลองดูกันแม่ค้าสองข้างฝั่ง โอเคครับเดี๋ยวเราแวะซื้อละ เรามาซื้อ5 โลเลยครับตัวใหญ่ให้พ่อค้าเลือกให้ ร้านนี้ครับร้านเข้ามา ก็ไม่เคยได้ซื้อหรอกเข้ามา ร้านไหนเห็นถูกใจก็ซื้อร้านนั้นแหละ ดูตัวใหญ่โอเค5 โล หน่อยนึง
แล้วก็เอาสลิด100 10 โลสาว
นั่นนะครับตัวใหญ่
100
แถมให้ด้วย โอเคครับ5 โล ปลาสวายมา2 โลครับ แล้วก็ปลาบดมา3 ถุง 100นะครับ หมักน้ำแข็งไปครับกรุงเทพ ลงน้ำแข็ง เท่าไหร่ โอเค20 บาทครับ ตลาดทรัพย์ทวีนะครับ โดยนายชัยสุวพันธ์นะครับ ข้างหน้าก็ติดป้ายไว้ตลาดสุวพันธ์นะครับ โอเคครับกลับแล้วครับซื้อไป ทั้งหมดก็7 โล8 โลครับ7 โล8 โล รวมทั้งปลาบดด้วยนะประมาณ8 โลได้วันนี้ กลับกทมครับ อ้อมกลับที่เดิมนะครับหน้าตลาด วันนั้นมาครั้งหนึ่งดันออกหลังตลาดโอ้โหไปไกลเลย ก็จะเห็นทางถนนใหญ่นะครับ อันนี้ที่เดิมครับนี่ตลาดที่เข้ามาเมื่อกี้นะครับนี่ ก็เลี้ยว เครื่องแผงเสร็จก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปออกเลี้ยวขวานะครับ ก็จะถึง ทางเดิมแล้วครับเดี๋ยวถึงอ่างทองนะครับวงเวียนใหญ่ไอ้วงเวียนอ่างทองนะครับ โอเคครับไปเรื่อยๆครับเลี้ยวขวาไปแล้วก็ถึงวงเวียนแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปนะครับ เสร็จแวะเมื่อกี้เตี๋ยวไก่นะครับซอยเข้าวัด นางชำนะครับ ที่วิเศษชัยชาญนะครับ ระหว่างทางที่จะไปผักไห่นะครับมีวัดนางชำนะครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่ นี่ครับโหน่ากินครับก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นข้าง ริม สตรีทฟู้ดนะครับสวรายงาน บ้านอ่างทองวิเศษชัยชาญน้ำลดเลยนะครับ เมื่อก่อนขึ้นนะเดือนที่แล้ว ลดหน่อยครับใต้ถุนแต่ยังไม่แห้งนะครับ ยังแฉะเจอแฉะอยู่ <coughs> โอเคครับ กลับกรุงเทพแล้วไปดาลีมาแล้ว มาส่งแฟนที่อ่างทองอยู่ ที่บ้านกับพี่เขา พี่เขาจะไปบวช วัดต้นสนอ่างทองนะครับ บวช ที่ บวชเข้าวัดเนี่ยถือศีลแปดอ่ะ เรียกไม่ถูก โอเคครับ ปลาช่อนแดดเดียว ได้จากอ่างทองนะครับปลาจ่อม มาจากลาลีนะครับ กับข้าวเย็นนี้สวรายงาน ที่จริงเราจบช่างไฟฟ้านะครับที่จริงแล้ว เทคนิคสัจวัต Electric Power แต่เราก็ไปฝึกวิชาเรียน ที่ช่างเซ็นทรัล สีลมนะครับ ทำเฟอร์นิเจอร์ เพราะตอนนั้นเราจบมา เราไปอยู่ร้านขายแฮมเบอร์เกอร์ ขายร้านเบอร์เกอร์คิงนะครับ คุมประมาณ 4-5 สาขาแล้วก็ ดูแล KFC ด้วยครับ KFC ที่แถวสยามนะครับและแถวลาดพร้าวสมัยนู้นเลยครับ30 ปีมาแล้ว ก็เลยได้วิชามาครับเนี่ยประตูนี้ทำเอง ซื้อมาติดตั้งเองนะครับ เนี่ยกรไม่สวยเท่าไหร่ นี่ครับข้างนอก โดนแดดโดนฝนนะครับ สีจางเลยครับ ข้างในก็ยังสีสดใสอยู่ นะครับสีสวยอยู่ครับข้างใน นี่ครับ โอเคครับประตู 4 บานนะครับเหมือนที่บ้านใหม่เลยครับ แต่ข้างนอกนี่ โดนครับโดนฝนโดนแดดเดีย ก็เลยเป็นอย่างนี้ครับสภาพ โอเคครับ ที่บ้าน นี่ที่บ้านกรุงเทพนะครับ บ้านกรุงเทพของเรา วันนี้มาซักผ้าครับ ภรรยาไม่อยู่ไปต่างจังหวัด 4-5 วัน พี่สาวไปบวชชีพราหมณ์ที่วัดต้นสนอ่างทองนะครับ กลับไปจากสระบุรีครับวันนี้ เสื้อผ้าเยอะเลย ไปลาลีมา4 คืนนะครับ โอเคครับสวรายงาน นะครับ ซักเสร็จก็มาตากนะครับ ตากหน้าบ้านตอนนี้บ่าย 3 โมงแล้ว ประตูบานนี้นะครับตั้งแต่ปี 2538 นะครับ20 กว่าปีแล้วครับ เพราะเฮาเนี่ยซื้อมา27 28 ปี แล้วนะครับ หรือ30 ปีเนี่ยครับจำไม่ได้ เนี่ยข้างในก็เลยสีสวยหน่อย ข้างนอกก็เลยเป็นสีแบบ จืดๆจางๆนะครับ ตามสภาพครับ30 ปี เดี๋ยว ดึงมาตากผ้า ปิดตู้ไว้ก่อน